คงคำถามเกี่ยวกับเรื่องบุคลิกภาพนะคะ การดัดฟันมีผลกับการสอบหรือการสัมภาษณ์หรือเปล่าในด้านบุคลิกภาพและด้านอื่นๆค่ะ
การดัดฟันเหรอคะเป็น general appearance นะคะคือบุคลิกภายนอกนะคะถ้าคุณไม่เป็นติดอ่าง stuttering นะคะหรือมีปัญหาคือนั่งสอบกับเราอยู่คุณก็ติ๊กติ๊กติ๊กแล้วก็เหงื่อแตกพากพากพากคงไม่ใช่จุดที่เราจะวัดคุณนะคะเราวัดในสิ่งที่คุณพร้อมจะเป็นนักบินหรือเปล่าขอบคุณค่ะ
ค่ะคำถามเรื่องเดิมนะคะรอยสักมีผลต่อการคัดเลือกหรือไม่ และถ้าเคยสักและลบรอยสักไปแล้ว มีผลหรือไม่ค่ะ
ผม
เป็นไง
ขออนุญาตตอบนะครับเพราะว่า
สักที่ไหน <laughs> พี่ถาม
ปกติ
สักที่หน้าเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ถ้าสักตามใบหน้าเนี่ยคงไม่ผ่าน
คงยากเลยใช่ไหม
กัปตันมาให้ผมตรวจหรอกนะครับ
ค่ะ
คือถ้าสักตามร่างกายเนี่ยถ้าระเบียบทางทหารเนี่ยไม่ให้นะครับแต่ของพลเรือนนี้ไม่เกี่ยวนะครับตามสบายครับ
ได้ใช่ไหมคะคำถามต่อไปนะคะถ้าหลังค่อมนะคะจะผ่านการตรวจร่างกายไหมนะคะแล้วจะมีวิธีการรักษาหรือไม่ค่ะ
ถ้าหลังค่อมครับคงยากนะครับเพราะว่า ตามกำหนดมาตรฐานแล้วเนี่ยเขาจะมี ความโค้งของกระดูกสันหลังเนี่ยมันจะต้องเอียงไม่เกินเท่าที่จำได้ประมาณ15องศาจากแกนกลางนะครับไม่ว่าแนวไหนก็ตามนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิน15องศามีผลต่อการบินเพราะว่าการนั่งนานๆนะครับมันจะทำให้ กระดูกสันหลังเนี่ยมันเสื่อมลงเร็วนะครับแล้วพออายุเยอะๆขึ้นไปเนี่ยมันยิ่งโค้งมากกว่าปกตินะครับถามว่าแก้ไขได้ยังไงไหมก็คงยากนะครับเพราะว่ากระดูกสันหลังเนี่ยมันจะมี อวัยวะที่อยู่ข้างในก็คือไขสันหลังซึ่งมีหน้าที่รวบรวมเส้นประสาทจากส่วนต่างๆของร่างกายสู่สมองซึ่ง จะทำการผ่าตัดแก้ไขก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ
ค่ะคำถามต่อเนื่องนะคะเคยเป็นไวรัส B ตอนนี้หายแล้วมีโอกาสเป็นโรคนี้อีกไหม
ถ้าหายแล้วนะครับถ้าหายแล้วคือตรวจเลือดแล้วว่าไม่พบเชื้อไวรัส B อยู่ในเลือดก็ถือว่าหายเป็นปกติถือว่าเป็นคนปกติครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะเรียนถามกัปตันสุธีค่ะ กัปตันสุธีกล่าวว่าการบินไทยยังคงเป็นสปอนเซอร์สำหรับบุคคลที่ผ่านการสอบในกลุ่มเอื้ออาทรมีความแตกต่างกันไหมกับนโยบายใหม่ที่ทางการบินไทยจะเป็นผู้ค้ำประกันให้นะคะในกรณีที่ผู้สมัครไม่ได้สมัครผ่านโครงการเอื้ออาทรค่ะเรียนเชิญค่ะ
สำหรับโครงการเอื้ออาทรปีนี้นะครับซึ่งเป็นปีสุดท้ายเนี่ยทางการบินไทยก็ยังสนับสนุนเหมือนเดิมนะครับ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ผ่านโครงการเอื้ออาทรมา การบินไทยจะเป็นสปอนเซอร์ให้เหมือนทุกปีทุกที่ผ่านมาครับสำหรับผู้ที่สมัครมาเองเนี่ยการบินไทยจะใช้ วิธีใหม่คือ self sponsor ครับ
ค่ะคำถามต่อไปนะคะ ถ้าส่วนสูงไม่ถึงที่กำหนดคลาดเคลื่อนสัก 1-2 เซนติเมตรจะมีสิทธิ์ไหมและตอนที่วัดที่เวชศาสตร์ถ้ายืดตัวสักนิดจะผิดกติกาไหมครับ
ก็คือจริงๆแล้วนะครับลักษณะความสูงนะครับใน ICAO จริงๆแล้วไม่ได้กำหนดหรอกครับว่าความสูงเท่าไหร่นะครับซึ่งในสมัยก่อนนะครับอย่างที่ว่าแล้วว่าเครื่องบินเราก็เอามาจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้นเขาก็ใช้มาตรฐานของนักบิน ต่างชาติคืออเมริกันเนี่ยก็มีความสูงอยู่เขาจะวัดทั้งความสูง ตั้งแต่หัวจดเท้านะครับความสูงในท่านั่งคือจากก้นกบมาถึงศีรษะวัดความยาวของขาว่าสามารถจะ บังคับอากาศยานได้หรือไม่นะครับดังนั้นความสูงณเวลานี้นะครับจะเห็นว่าเครื่องบินเนี่ยเขาใช้มาตรฐานหนึ่งของยุโรปของอเมริกานะครับแล้วก็ความสะดวกสบายในการบินณสมัยนี้มันก็ มากขึ้นก็คือเก้าอี้สามารถเป็นไฮดรอลิกปรับได้ถึงระดับหนึ่งซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยน่าจะเป็นมาตรฐานของแต่ละสายการบินว่า เครื่องบินลำนี้อย่างเช่น747ต้องการนักบินที่มีความสูงไม่ต่ำกว่าเท่าไหร่เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วน่าจะเป็นสายการบินนะครับที่กำหนดให้เราว่าโอเคนะลักษณะความสูงเราเอาเท่านี้แหละ นะครับผู้หญิงผู้ชายเหมือนกันนะครับ เครื่องบินลำเดียวกันไม่ใช่ผู้หญิงเอาเตี้ยหน่อยผู้ชายเอาสูงหน่อยไม่ใช่นะครับเพราะฉะนั้นความสูงนะครับประมาณนะครับมาตรฐานประมาณก็คือ164 นิ้ว64 นิ้วโดยทั่วๆไปนะครับก็คือประมาณ164 เซนนิดหน่อยแล้วก็ อาจจะไม่เห็นก็ได้นะครับ
ใส่ส้นตึกไปหรืออะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะค่ะต่อไปนะคะเรียนถามในเรื่องของการสอบ aptitude เนี่ยนะคะว่าสมมติว่าตกรอบปีนี้แล้วไปเรียนทุนตัวเองนะคะปีหน้ามีสิทธิ์สมัคร Qualify Pilot หรือเปล่านะคะแล้วก็ขออนุญาตถามคำถามใน ประเภทเดียวกันนะคะในการสอบ aptitude กับ professor ของ TG นะคะปกติจะมี 2 รอบคือ paper test กับ oral test ใช่ไหมถ้าตกรอบ paper test ต้องงดไปอีก3 ปี3 ปีหรือไม่หรือว่ายังมีสิทธิ์สอบได้ในปีถัดไปนะคะอันนี้ขอเชิญทาง TG ได้เลยนะคะกราบเรียนเชิญค่ะ
ฟังดูหนาวหนาวไหมนะครับ oral test เนี่ยมันเป็น interview test มากกว่านะครับ ไม่ว่าจะกติกาเราตั้งไว้แล้วนะครับ คือถ้าเข้าไปสอบ professor ถึงรอบเข้าไปสอบก็คือรอบข้อเขียน written test นะครับ ยังไม่ต้อง interview หรือ oral เนี่ยนะครับ ไม่ต้องนะครับ แค่นั้นก็ถือว่าเป็นการสอบ aptitude test แล้วถ้า fail รอบใดรอบหนึ่งในนั้นจะมี 3 รอบครับ รอบแรกจะเป็นgroup written test คือการ test ด้วย paper จากนั้นใครผ่านรอบแรกก็จะมีสิทธิ์ไปสอบรอบที่ 2 ก็คือ teamwork exercise teamwork exercise ซึ่งมีการดูHR การ human resource management นะครับ เราจะไปดูการ manage คนหรือการทำงานเป็นกลุ่มการ participate กับงาน หลังจากที่ผ่าน teamwork แล้วถึงจะเข้าไป interview นั่นนะครับ oral เนี่ยนะครับ interview test ไม่ว่าตกรอบใดก็ตามใน 3 รอบนี้ จะต้องเว้นไว้ 3 ปีครับ และระหว่างเว้นไว้ 3 ปีจะมาสอบเป็นลักษณะ Qualified Pilot อย่าลืมว่า Qualified Pilot ก็ยังต้องเข้า Condition สอบ Aptitude Test เหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็คือไม่มีสิทธิ์สอบครับ
ค่ะโอเคถ้าปีที่แล้วสอบตกTG รอบ Attitude โดนห้ามสอบ 3 ปีนะคะอ๋ออันนี้คำถามคงจะเหมือนเดิมนะคะว่าถ้าไปเรียนจบได้ CPL มาสามารถสมัครสอบได้อีกครั้งก่อน 3 ปีที่โดนห้ามสอบหรือเปล่าก็คำตอบก็คือ
ครับคำตอบเดียวกันครับแล้วก็เรานับเนี่ยเรานับcalendar
คำตอบเดียวกันนะคะ
year นะครับ ก็คือเคยสอบปี 04 แล้วตก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นมาสอบได้อีกทีคือปี 07 ครับ
โอเคค่ะคำถามต่อไปเรียนถามคุณหมอด้านจิตเวชนะคะกรณีที่สอบผ่านจิตเวชที่เวชศาสตร์การบินแล้วสามารถเก็บผลได้หรือไม่และต้องมาสอบทุกๆกี่ปีค่ะ
เฉพาะถ้าเป็นการตรวจทางจิตวิทยาการบินคือขออนุญาตชี้แจงก่อนนะคะคำว่าการตรวจผ่านหมายถึงต้องผ่านทั้งร่างกายและจิตวิทยาการบินนะคะคำว่าผ่านนะคะนี่ผ่านแล้วเกิดว่าไม่ได้รับการเข้า เรียนในหลักสูตรของ Commercial Airline นะคะหรือเข้าเป็นนักบินของสายการบินนะคะ เราให้แค่6เดือนนะคะ และในระหว่าง6เดือนนั้นนะคะ ต้องมีหนังสือนะคะมาขอผลเท่านั้นนะคะอย่างกรณีที่เพิ่งเกิดขึ้นนะคะของที่โอเรียนส่งมาเนี่ย ผลยังไม่ถึง6เดือนนะคะเจ้าตัวจะต้องมาเซ็นยินยอมใช้ผลเก่านะคะข้อมูลของคุณเป็นข้อมูลเป็นจริงและเราจะยินยอมให้เจ้าตัวเท่านั้นนะคะมาเซ็นนะคะนั่นคือใช้ผลใหม่ใช้ผลเก่าสำหรับนะคะไปอยู่ในโรงเรียนการบินนะคะในวงรอบ6เดือนแต่ถ้าเกิน6เดือนต้องตรวจใหม่นะคะเพราะเราไม่ทราบว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างหรือเปล่าเพราะเราเคยเจอเคสนะคะไปเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะคะค่ะ
ค่ะคำถามต่อไปคะ
แต่มีอันนึงนะคะใน requirement นะคะคือในกรณีที่ถึงแม้ท่านจะมาตรวจร่างกายและแพทย์ผู้ตรวจเห็นความผิดปกติที่เกิดขึ้นสามารถส่งตรวจทางจิตวิทยาการบินได้ใหม่นะคะค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะคำถามต่อไปนะคะจะสามารถไปตรวจร่างกายที่เวชศาสตร์การบินเองก่อนได้หรือเปล่าค่ะ
ก็จริงๆแล้วนะครับ ก็คงจะไม่ได้นะครับเพราะว่าการตรวจร่างกายก็คงจะต้องส่งมาจากแต่ละ สายการบินนะครับสมัครมานะครับก็ถึงจะกำหนดนัดตรวจร่างกายให้เพราะว่าอันที่หนึ่งเราตรวจบุคลากรของกองทัพอากาศอยู่แล้วนะครับตรวจร่างกายประจำปีอยู่แล้ว แล้วก็นักบินทุกสายการบินของประเทศไทยก็ตรวจกับเราอยู่แล้วทุกวันนะครับตรวจวันหนึ่งก็เป็นร้อยคนนะครับเพราะฉะนั้นจะไปเองก็คงจะไม่ไหวนะครับก็คงต้องผ่านทางสายการบินมานะครับ
ค่ะตอนนี้มีคำถามเรื่องสุขภาพเยอะมากเลยนะคะเคยแขนหักหมอต่อให้ผิดแขนก็เลยโก่งใช้งานได้ตามปกตินะคะจะมีผลกระทบต่อการสอบหรือการตรวจร่างกายหรือเปล่านะคะนี่เริ่มลงดีเทลแล้วนะคะดีค่ะเป็นคำถามที่ดี
ก็คือว่าโอเคเราดูฟังก์ชันการทำงานนะครับถึงแม้ว่ามันจะโก่งแต่ว่ายังทำงานได้ตามปกติแล้วก็ ผ่านการสัมภาษณ์มาแล้วแล้วก็ดูบุคลิกลักษณะอะไรไม่ ไม่เสียนะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อการทำงานก็โอเคครับ
ค่ะคำถามต่อไปภูมิแพ้มีผลต่อการบินหรือไม่เลือดข้นมีผลต่อการบินหรือไม่ค่ะ
ก็มีทั้งคู่นะครับอันที่หนึ่งขอโรคภูมิแพ้ก่อนนะครับโรคภูมิแพ้ก็คือ ส่วนใหญ่จะเกี่ยวกับเรื่องของไซนัสนะครับไซนัสคือโพรงอากาศซึ่งอยู่ในกระดูกบริเวณใบหน้านะครับก็จะมีทั้งบริเวณ maxillary sinus คือตรงโหนกแก้มบริเวณหัวคิ้วนะครับซึ่งจะมีผลอะไรไหมนะครับถ้าเป็นไซนัสอักเสบก็คือนะครับ โพรงอากาศที่อยู่ข้างในเวลาขึ้นไปในที่สูงอากาศมันจะขยายตัวเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเป็นไซนัสไอ้รูที่มันเป็นรูเปิดระหว่างภายในโพรงกระดูกกับภายนอกมันปิดอากาศขยายตัวออกไปไหนไม่ได้ก็จะทำให้เกิดอาการปวดนะครับเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็คงจะต้องไปรักษาให้หายเรียบร้อยก่อนนะครับ ถึงจะมา ทำการตรวจรักษาทำการตรวจคัดเลือกนะครับ
ค่ะเรื่องเลือดข้นล่ะคะ
ส่วนเลือดข้นเนี่ยครับมันจะมีผลต่อ หัวใจนะครับเนื่องจากว่าเลือดข้นมากนะครับจะทำให้ เลือดไปสู่เส้นเลือดเล็กๆได้ยากนะครับเพราะฉะนั้นบางครั้งอาจจะมีทำให้ เลือดไปเลี้ยงหัวใจได้น้อยกว่าปกติสมมติว่าถ้าเลือดข้นมากนะครับมันก็ทำให้ ไปบล็อก หลอดเลือดเล็กๆนะครับเกิด เกล็ดเลือดไปอุดตันนะครับทำให้หัวใจทำงานไม่ได้หัวใจวายได้ง่ายกว่าคนปกติเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้เราก็จะ ไม่ผ่านนะครับ
อืมแล้วทั้งสองอาการนี้สามารถรักษาให้หายได้ไหมคะ ภูมิแพ้แล้วก็เลือดข้นเนี่ยค่ะ
ไซนัสภูมิแพ้นะครับภูมิแพ้ส่วนใหญ่แล้วจะไม่ค่อยหายนะครับไม่ค่อยหายแต่ว่าถ้าในกรณีที่เป็นไม่เยอะแล้วก็ไม่มีผลต่อเรื่องของการเป็นไซนัสก็คงจะไม่มีอะไรนะครับแต่เรื่องของเลือดข้นเนี่ยก็ต้องไปหาสาเหตุก่อน ในกรณีที่รักษาแล้วหายเป็นปกติไม่ต้องใช้ยาอะไรนะครับก็สามารถเป็นนักบินได้ครับ
อืมทั้งนี้ทั้งนั้นก็อาจจะอย่าเพิ่งประเมินต่ำหรือสูงเกินไปกับตัวเองใช่ไหมคะให้ทดลองแล้วก็มาเข้ารับการทดสอบก่อน
ครับ
จะดีกว่าหรือเปล่าคะ
ก็อันนี้เลือดข้นเนี่ยต้องถามว่าข้นเท่าไหร่นะครับเพราะมันก็มี
อืม
limit อย่างเช่นความเข้มข้นของเม็ดเลือดแดงของในคนปกติก็ประมาณ 40-45 นะครับเปอร์เซ็นต์นะครับนี้ถ้าเกิดว่าเกินเท่าไหร่เกิน50ไม่ถึง55เราก็ยังโอเคอยู่ถ้าเกิน55ขึ้นไปแล้วก็เรียกว่าเป็นโรคเพราะฉะนั้นในกลุ่มนี้ก็จะไม่ผ่านเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจดูก่อนว่า
อืม
สูงแค่ไหน